สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนการทำงานประดิษฐ์ ของใช้นะคะ ที่จะทำจากไม้ไอติม ที่เห็นอยู่นี่นะครับก่อนจะทำงานประดิษฐ์ เราจะต้องมีการออกแบบก่อนนะครับ นี่คือการสเก็ตแบบคร่าวๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมีการออกแบบก่อนการออกแบบเนี่ยนะคะ ก็จะให้เรียนเนี่ยเห็นถึง การเตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ สิ่งที่ต้องจะทำให้ได้ใกล้เคียงกับแบบที่เราออกแบบนะคะ โอเค ก่อนจะเริ่มประดิษฐ์นักเรียนก็ควรจะออกแบบก่อนที่จะทำงานทุกครั้งนะครับจะได้รู้ว่าเตรียมตัวอย่างไรบ้าง อ่าและนี่ก็คือ อุปกรณ์และก็วัสดุที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ไม้ไอติมคัตเตอร์สำหรับตัด ไม้ไอติมที่เป็นส่วนเกินนะครับเวลาทำงานกับคัตเตอร์นักเรียนควรจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ้านักเรียนทำไม่ได้นะครับ ก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วย และอันนี้ก็คือกาวนะคะอันนี้ไม่ได้กาวธรรมดานะคะเป็นกาวยางนะคะ จะมีแบรนด์ยี่ห้อยูฮู หรือว่าจะเป็น พริสก็ได้นะคะที่เป็นกาวยางค่ะ แล้วก็วัสดุตกแต่งก็อาจจะมีสีหรืออาจจะมีเศษกระดาษหรืออาจจะมีลูกตาปลอมวัสดุที่เป็นสติกเกอร์เป็นผ้าอะไรก็ได้รูปต่างๆนะคะอันนี้จะช่วยให้เกิดความสวยงาม รอสักครู่นะคะ เก้า อันนี้ก็คือไม้ไอติมนะคะ ไซส์และขนาดขึ้นอยู่กับเราวันนี้ครูจะทำเป็นทรงสี่เหลี่ยม นักเรียนจะสังเกตว่า งานที่เห็นอยู่ตรงนี้ครูเรียงไว้เก้า อันนะคะหลังจากนั้นนะครับครูก็จะมาตัดไม้อันนี้นะคะ มา เพื่อเพื่อบล็อกเขานะครับอันนี้ทำให้เขา จะได้ทรงไม่ขยับเขยื้อนนะครับวิธีการทำเราอาจจะถ้าไม่เท่ากันนักเรียนก็ใช้ไม้นะครับในการตัว ตัวคั่นไว้นะครับเพื่อให้เขาตรงที่สุดไม่ให้เบี้ยวนะครับ หลังจากนั้นนะคะนักเรียนก็อาจจะจะต้องใช้กาวตัวนี้อ่านี่ค่ะกาวตัวนี้นะคะ มันก็จะมี แห้งเร็วนะ เป็นวัสดุที่แห้งเร็วเพราะนั้นเราเลือกกาวที่ ทำงานได้โดยที่ ถ้าเรากาวลาเท็กซ์ก็ก็ใช้ได้แต่ว่าความแห้งของเขาจะแห้งช้าหน่อยแต่ถ้าเป็นกาวยางนะคะจะแห้งเร็วนักเรียนก็กะประมาณได้เลยนะคะเมื่อทาแล้วเราก็กดนะคะระหว่างที่ยังไม่แห้งเนี่ยเรารอแห้งสักนิดนึงนะจับขยับได้นะคะขยับไม้ได้ อ่าอันที่สองอันนี้เกิดจากการตัดนะคะเราจะใช้คัตเตอร์ตัดที่ครูแจ้งไปล่วงหน้าแล้วอ่าเราก็จะทากาวตรงนี้ที่ ตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้เรารู้ว่าสิ้นสุดตรงไหนแต่ถ้าเราทาตรงนี้เราจะไม่รู้ว่าไม้มันสั้นหรือมันยาวแต่เราทาเต็มเต็มไม้อันนี้นะคะ อ่าแล้วก็แปะลงไป อ่า นี่นะคะเรากะระยะจากบนลงล่างข้างละ ประมาณหนึ่งเซนเราจะทำแบบนี้นะคะนักเรียน ทั้งสี่ชิ้นนะครับสี่ชิ้นนี้นะครับ ได้แล้วระหว่างนี้เราก็จะทำการรอให้แห้งก่อน อ่าทีนี้ฐานทำอย่างไรฐานก็ทำลักษณะเดียวกันแต่ ให้กว้างกว่านี้นิดนึงนะคะเพื่อเวลาตั้ง จะได้ มีฐานกว้างในการรองรับเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็เรียงเหมือนเดิมนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะนักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะนั้นการทำงานเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเวลา สอง สี่ หก แปด อ่ะเกินนะคะเอาออกก่อนนะคะ เพราะว่าเราทำเก้า เก้าอันนะครับ อ่าไม่เป็นไรเราเพราะยังไม่แห้งดีเราสามารถออกได้เข้าออกได้ถ้ามันขยื่นนักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ขยับโดยการใช้ไม้นะครับสองอันในการช่วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ งานมันตรงขึ้นนะครับใจเย็นๆนะคะ อ่า ล็อกไว้นะคะ แล้วก็ทำต่อไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆ อ่า อย่าเพิ่งเบื่อดูนะคะ บีบกาวให้ทั่วนะคะ อย่าให้กาวหยดและย้อยน้อยมากที่สุด เราสามารถเช็ดออกได้ระหว่างที่เขายังไม่แห้งนะคะ อ่า โอเค ชิ้นที่สองแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เรียงค่ะ นับให้ได้เก้าอันเหมือนเดิมค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เก้าแล้วก็จับนะคะ ให้เขาได้เท่าๆกันนะคะ อ่า โอเคนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ เสร็จแล้วเราก็ กาวเลยค่ะ ติดลงไปเลย ล็อกเขานะคะ ล็อกไว้ เราทำอย่างเงี้ย ระหว่างที่เรารอนะคะ มันก็จะทำให้ ส่วนอื่นๆแห้งได้เร็วขึ้น เพราะกาวยางมีว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร มีคุณสมบัตินะคะ แห้งเร็ว ถ้าเราใช้กาวเทค ก็ ก็เหมือนกันนะคะ ก็แห้งแต่ว่าจะช้ากว่า กาวยางนะคะ มันจะมีความหนึบแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่าค่ะ แล้วก็กาวที่ใช้ได้ดีแล้วก็แห้งเร็วอีกอันนึงก็เป็น ปืนกาวนะคะ นักเรียนถ้า นักเรียนมีความรู้ก็สามารถใช้ได้นะคะ ครูไม่จำกัดนะคะว่านักเรียนจะใช้กาวประเภทไหนนะคะ ใช้ได้หมดเลย เพียงแต่ว่ามันจะแห้ง ช้านะคะ ถ้าแห้งเร็วก็จะมีกาวที่เป็น ปืนกาวนะคะ ปืนกาวจะแห้งเร็วแล้วก็ต้องรีบทำ แล้วก็กาวยางนี่ แห้ง ถามว่าคุณสมบัติไหนแห้งเร็วกว่ากัน กาวร้อนค่ะแห้งเร็ว นะคะ ความ เอ่อ เขาเรียกยืดหยุ่นมันน้อยนะคะ มัน มันต้องรีบทำ ถ้าเรียนไม่มั่นใจก็ ควรจะใช้เป็น นะคะ กาวยางเนี่ยดีที่สุด ถ้าไม่มีก็เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ ถ้าถามว่าเป็นกาว กาวแท่งได้ไหม กาวแท่งที่หกก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่า ต้องอาศัยเวลาค่อนข้างนานค่ะ โอเคนะคะ นี่ โอเคได้ หายไปอัน เห็นไหมคะ อันนี้คืออันแรกที่ทำ ระหว่างที่เราทำอันที่สี่เนี่ยเสร็จไปแล้ว อันนี้ก็กำลังจะแห้งพอดีเลย นะคะ อ่ะพอเราได้สี่อันแล้วนะคะ เราก็รอก่อนเลย รอก่อนเพราะว่าเราจะต้องทำฐานก่อนที่จะมาประกอบ เดี๋ยวเราจะทากาวประกอบกันลักษณะนี้นะคะ รอให้แห้งแข็งแรงอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยเดี๋ยวนักเรียนเห็นไหมมันจะโยกเพราะถ้าเราไปจับเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะเบี้ยว เพราะนั้นระหว่างนี้อย่าเพิ่งแตะมันต้องรอเวลานะคะ ระหว่างรอนะคะ ให้ตรงนี้แห้งดีครูก็จะมาทำฐานก่อน ไม้ไอติมไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวก็ได้นะคะ นักเรียนชอบ ที่เป็นสีเรนโบว์ก็สามารถเลือกซื้อมาใช้ได้เลยค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะทำฐานนะครับ ฐานเนี่ยเมื่อกี้คือมันเก้าเราอาจจะเพิ่มเป็นสิบเพื่อให้เขา กว้างขึ้นนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ อ่ะ อันนี้พอดีเป๊ะนะ จะเหลือท้าย เอาออกมาอีกสักหน่อยดีกว่า ให้มันได้เท่ากับไม้เต็มเลยนะคะ เพราะมันจะ ช่วยบล็อกนะคะ บล็อก ให้ไม้เนี่ย เราไม่ต้องไปตัดไม้ด้วย แล้วก็ทำให้มันฐานกว้างขึ้น มันก็จะทำให้งานที่ทำมาไม่ล้มนะคะ เพราะนั้นควรเอาเต็มไม้นี่เลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะทากาวละ ทำเต็มไม้เลยนะคะ ทุกครั้งที่ทำเราควรจะทาจากไม้ อันนี้ก่อนนะคะ ถ้าไปทำอันนี้บางทีเราแปะแล้วมันไม่ตรงมันอาจจะไม่สวย แต่เราทำอย่างนี้มันจะง่าย เหมือนเดิมนะคะ บล็อกไว้นะคะ เราบล็อกเอาไว้ก่อน ทาอีกอันหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่งไปก็ขยับได้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่แห้งนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ อันนี้ก็ ง่าย อยู่ที่เรียนเป็นคนจัดการ เดี๋ยวเรารออันนี้แห้งนะคะ ฐานเนี้ย อ่ะ อันนี้ยัง อ่ะเดี๋ยวครูจะพลิกให้ดูนะคะ เราก็จะใช้ส่วนเนี้ย ในการประกอบนะคะ เดี๋ยวเรารออันนี้แห้งก่อนนะคะ รอแป๊บนึงค่ะ รอสักครู่ อ่าทีนี้เราก็จะประกอบต่อนะคะ ทีนี้ต้องใช้เวลานะคะ เพราะ เอ่อด้านข้างนี้ ต้องรอเวลาล็อกนะ อ่ะเราก็จะเชื่อมกาวจากตรงนี้กับตรงนี้ นะคะสองจุด ในการล็อก ต้องหาอะไรมาวาง หรือนักเรียนจะหาอะไรมาพิงเพื่อให้เขาแห้งนะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอนะคะ เราจะประกอบอย่างนี้ทั้งสี่ด้านนะ มุมที่ประกอบนะคะ โดยใช้กาวเชื่อมต่อตรงนี้ แต่ถ้าใครมีปืนกาวเลยก็แห้งไวหน่อยนะคะ เพราะว่ากดลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะติดได้แล้วแห้งเร็ว ถ้าอย่างเงี้ยครูต้องหาอะไรพิงรอไว้เพื่อให้เขาอยู่นะคะ อ่า
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go,
อ่า ตอนนี้เราก็ต้องรอ เห็นไหมคะว่าครูจะหา แก้วหรือ อะไรก็ได้ค่ะที่เราจะต้องบังคับให้เขาเนี่ย ตั้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวหลังพอแห้งดีแล้วเนี่ยเขาแข็งตัวเนี่ยเราก็จะประกอบอีกตัวหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ รอเวลานะคะนักเรียนทำก็ต้องมี ความใจเย็นนะคะหรืองานประดิษฐ์ตัวนี้นะคะต้องใช้เวลานะคะในการเชื่อมต่อด้วยค่ะ รอเขาแห้งก่อนนะคะ
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse.
ค่ะแล้วก็จะมาติดด้านนี้อีกรอบนึง เราก็จะติดตรงด้านนี้นะคะ
About you, I can't forget about you. Oh, I can't
เพิ่มความแข็งแรงค่ะ เราก็ติดเห็นไหมคะ ด้านซ้ายแล้วก็ ด้านนี้ด้วยนะคะ เราลงไม้โดยรอบเพื่อบล็อกเข้าไว้นะคะ เมื่อกี้เนาะ นักเรียนก็จะเห็นแล้วนะคะว่า ครูประกอบยังไงนะคะ พอได้ทรงนี้เดี๋ยวรอเขาแข็งแล้วเนี่ย นักเรียนก็ หาวัสดุมาตกแต่ง อาจจะเป็น กระดาษรูปหัวใจก็ได้นะคะ หรือว่าจะตัดกระดาษก็ได้ หรือจะเอาสี มาระบายก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีไม่ว่าเป็นสีเมจิก นะ ก็ได้ค่ะ มาแต้มให้เกิดลวดลาย แต่ต้องรอให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการตากให้แห้งแล้วก็อยู่ตัวก่อนนะคะ หลังจากแห้งแล้วเราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้คือเศษกระดาษที่เหลือนะคะ เดี๋ยวมิตรจะมาตัดนะคะ ตัดแบบง่ายๆนะคะ เอารูปหัวใจก่อนเลยง่ายๆนะคะ ตัดหัวใจ เราทบกันนะคะ เอากระดาษมาทบกันแล้วเราก็จะตัดลักษณะนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ เอาอีกสักอันหนึ่ง จะตัดเป็นลวดลายอะไรก็ได้นะคะ อยู่ที่นักเรียนเองเลยค่ะ อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตัดไปก่อน อืม เห็นไหมคะ อันนี้คือไซส์ไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อ่ะ เราจะทบกันอีกสัก อ่ะ อัน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเห็นนี้ไหมคะ นี่คือสันทบนะ เดี๋ยวมิตรจะพับแล้วก็พับอีกทีหนึ่ง อ่ะ อย่างเนี้ยสองชิ้นพับครึ่ง เราจะได้ หัวใจดวงน้อยๆเนี่ยออกมา สองชิ้นเลย นี่ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เป็นเทคนิคนะ ไปหาดูใน YouTube ได้นะคะ ตัดไม่ยากนะคะ อีกสักรอบ อีกสักรอบนะคะ ถ้ากระดาษมันหนาเกินไปอ่ะ เวลาตัดมันก็อาจจะไม่เรียบร้อย อ่ะ เราเอาสัก เอาแนวนี้ ตัดออกไปก่อน โค้ง นี่คือซ้ายขวาเท่ากันนะเวลาพับพับพับครึ่งอย่างเงี้ยมันจะได้ซ้ายขวาเท่ากันเลยค่ะ อันนี้ครูก็หาอุปกรณ์ที่ง่ายๆมานั่งทำนะคะเอาที่มันมีอยู่นะคะ เพราะครูเคยพูดไปแล้วนะคะว่า วัสดุที่เหลือใช้เนี่ยเราหาได้ไม่จำเป็น จะต้องไปซื้อก็ได้ค่ะนักเรียนอาจจะหาหนังสือ นิตยสารที่มีความแข็งหรือมีลวดลายเก๋ๆหรือมีสีสันเนี่ยเอามาตัดก็ได้ค่ะ นะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปหัวใจนะคะเป็นอะไรก็ได้ที่เรียนสามารถออกแบบเองและดีไซน์เองได้นะคะ อ่าทีนี้ก็ มาติดนะคะติดให้เกิดความสวยงามก็ใช้กาวตัวนี้เหมือนกันนะคะ ใครมีเม็ดลูกปัดหรือใครมีตุ๊กตาเหลือใช้ที่ไม่ใช้แล้วนะคะก็นะทากาวนะคะแล้วก็มาติด เราจะติดยังไงก็ได้ค่ะแล้วแต่เรานะคะ อ่าทีนี้เราก็จะสลับบ้างละเพราะว่าบางทีเราเห็นเราต้องการสีสันเนี่ยเราก็ เปลี่ยนเอา เอาสีชมพูบ้างนะคะ มีใหญ่ตัดเล็กและตัดใหญ่นะคะจะช่วยให้งานเราเออน่ารักขึ้น เห็นไหมคะเห็นไหมคะแค่นี้ก็น่ารักแล้วนี่อาจจะติดเล็กๆใหญ่ๆก็ได้ค่ะแล้วแต่นะคะ อ่าก็จะได้ที่ ใส่ดินสอนะคะวันนี้นักเรียนจะได้เห็น ที่ใส่ดินสอนะคะอ่าเราจะติดทั้งสี่ด้านเลยนะคะสรุปว่าวันนี้ นักเรียนนะคะ ก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะวัสดุอุปกรณ์เนี่ยถ้าหาไม่ได้นะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยซื้อให้นะคะใกล้บ้านนะคะ อ่าแต่ถ้าไม่มีนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูจะให้ ทำงานส่งนะคะโดย ทำทรงกลมก็ได้หรือจะทรงเหลี่ยมก็ได้ ทรงแบบไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนโดยใช้ไม้ไอติมนะคะแล้วก็วัสดุที่หาได้ในบ้าน ถ้าไปซื้อข้างนอกไม่สะดวกก็ดูในสิ่งที่มันมีนะคะนักเรียนอาจจะใช้ภาชนะนะคะ รูปแบบนี้ก็ได้ในการทรงกลมนะคะแล้วก็ ทากาว แล้วก็ติดบนไม้ไอติมก็ได้นะคะนี่ ส่วนหนึ่งนะคะที่บอกว่า ทำเป็นรูปอะไรก็ได้ทรงกลมก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้สามเหลี่ยมก็ได้นะคะ อยู่ที่ ไอเดียของเรียนเองในการออกแบบเลยนะคะ วันนี้ครูก็ จะขอ จบเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับการทำงานประดิษฐ์ จากวัสดุเหลือใช้จากไม้ไอติมนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ ดูการสาธิตนะคะ ในช่วงโควิดนี้ก็ขอให้นักเรียน หยุดอยู่กับบ้านนะคะ ดูแลตัวเองและก็สุขภาพของนักเรียนเองนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ครูก็ขอ ลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be?